ครับ กินข้าวเที่ยงแล้ว ลงดำนะครับคนหลายอยู่ตัวนี้ สี่หกแปดสิบ สิบสี่
ขนาดหน้าสองงานไหนนี่
สิบหกงานสองงานนะครับนี่ เออ ใจบอ
หน้าสองงานบ่แม่นสองไร
หน้าสองงาน อ่า อ่าข้าวไรเบอรี่นะครับมืออันมือนี้ คงสิเป็นงานสุดท้ายนะครับมีอยู่สองเจ้าที่น้ำบานนกกูหน่อยดำหน้าดำหน้า อ่าแต่ว่ามือนี้ก็เป็นข้าวไรเบอรี่ เอ่อย่ามเกี่ยวพี่น้องสนใจอยากได้แนวอยากกิน ก็มานะครับ อ่ามื้อนี้มีพี่น้องทางบ้านลมไส้มานำนะครับมีหมวกหมวกสีเขียวๆอันนี้เสียว
บ่ได้ดำมาสิบกว่าปีแล้วแหละเขาก็ให้มาดำนี่
เสือได้ไล่นะครับเสือได้ไล่เนี่ยเออพี่น้องเมืองลูกหลานเฮากันมาพูนเขาแบ่งสรรปันส่วนก็อยู่ฝั่งนู่นนะครับ อ่ามันเป็นเรื่องที่สนุกเด้ม่วน มันบ่เคยเห็นบรรยากาศจังซี่นะครับก็ อ่าอยากให้พี่น้องนะครับรื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆ นะครับโลกา อ่าดำ กะ ใส่สามต้นสี่ต้นแล้วแต่ผู้หมักโปม ผู้โปมกะใส่อีหลี ผู้บ่โปมกะสองสามนะครับธรรมดานี่สองสามนี่หลายแล้ว นะครับมันมีคนเห็ดหน้าต้นเดียวอยู่ นะครับเฮากะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมือนี่ทางคุณแม่วันเพ็ญพร้อมกับ ลูกเขยอ่าลูกเขยลูกสาวเพิ่นดับหน้าแล้วเพิ่นก็ว่านพี่ว่านน้องมา มาเฮ็ด มันบ่มีคนเฮ็ดแล้วครับดับหน้าคุมื้อนี้เฮ็ดใจเนาะพี่น้องไทยหน้าชาวนาเฮาสิอวยขึ้นมาอยู่เฮ็ด อ่าเอาเป็นพันนะครับเฮ็ดเป็นแนวมันน่ะนะ ดำคนละไร่สองไร่ว่าแต่เป็นก็ปลูกเจ้าของ แต่คุมื้อนี่จักเขาปลูกเขาพันธุ์ไปจะได้ เออเป็นที่ปนกันหมดสุปีนะครับเพราะว่าเฮาใส่รถเกี่ยวรถเกี่ยวแล้วก็มันก็ปนกันนะครับ ฉันอยากเป็นเจ้าของพันธุ์เขาเองกะดำแล้วก็ขัดนะครับคือพอคือแม่แต่ก่อนซึ่งสมมื้อนี้เช้าหน้ามันม่วนครับมันม่วนโพด ครับขอบคุณนะครับมื้อนี้พี่น้องที่มารวมดำหน้ามันเขานำนำกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องบรมไส้เด้อ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อมื้อนี้ที่ที่ที่พุ่นพูดพุ่นยืนทั้งเทิงพุ่น ครับผมขอบคุณครับคุณ